สวัสดีจ้า วันนี้เราพาทุกคนมากันที่ วัดเขาบันไดอิฐ วัดสวยที่ตั้งอยู่ตำบลไร่ส้ม อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีจ้า ซึ่งวัดนี้มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว และมีชื่อเสียงของความงามของสถาปัตยกรรม และวัตถุทางศาสนาต่างๆ ที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ขึ้นไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงที่ใครได้ยินชื่อเสียงกิตติศักดิ์เรืองนามกันต้องมาช้านานนะคะ ซึ่งท่านได้มีกิตติศักดิ์เก่งกาจในเรื่องของการปลุกเสกผ้ายันนั่นเองค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเกิดโรคปากเท้าเปื่อยระบาดอย่างหนักทำให้สัตว์ของชาวบ้านนี้ล้มตายเป็นอย่างมากเลยค่ะ ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงให้ท่านเนี่ยช่วยปลุกเสกผ้ายัน และนำไปแขวนอยู่ที่คอกสัตว์ ปรากฏว่าเกิดเหตุอัศจรรย์ค่ะ สัตว์ไม่ล้มตายแม้แต่ตัวเดียว และยิ่งไปกว่านั้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ มีทหารญี่ปุ่นเนี่ยทิ้งระเบิดไปที่บ้านต่างๆของชาวบ้านนะคะ แต่บ้านที่มีผ้ายันของหลวงพ่อแดง กลับไม่เกิดเหตุอันตรายและรอดพ้นปลอดภัยกันทุกคนค่ะ นี่ก็เป็นเหตุอัศจรรย์นะคะ ที่หลวงพ่อแดงของท่านได้ เสกผ้ายันแล้วก็อิทธิฤทธิ์ของท่านเนี่ยทำให้ผู้คนชาวบ้านต่างๆนี้นับถือกันมาอย่างช้านานค่ะ ใครที่สนใจนะคะที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะคะของท่าน ตอนนี้ที่วัดนะคะ ก็มีเหรียญที่สุดท้ายที่ท่านหลวงพ่อแดงปลุกเสกเอาไว้นะคะชื่อรุ่นว่าคุกเข่านะคะ ก็สามารถมาเที่ยวกันที่วัดกันได้นะคะ แล้วก็สามารถเช่าไปบูชากันเพื่อสิริมงคลต่อตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ ถ้าใครผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะที่จะแวะที่วัดเขาบันไดอิฐถือว่าเป็นวัดหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะต้อง มากราบสักการะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วัดไหนอีก ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย